หน้าร้านอ่ะเขาตัดผมหลังร้านเขาขายกัญชาหยอกหยอกหยอก
อืม
ขายจริง
นั่น
อืมตัดเสร็จก็กินข้าวได้เลย
อืมงานตัดผมมีมอไซค์วิ่งผ่านด้วยไหมโคตรเฟี้ยวอ่ะนี่ไลน์แมนยังไงมามองกูคอแทบหลุดแมนดู
What the fuck? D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  J A E. D J A E.
ตายหรือหลับโอ้โหสิว
โอ้ยเหี้ยถ่ายขนาดนี้
อ๋อ
เพราะวันนั้นไปลง TikTok ไงเขาถามว่าพี่นี่เรียกทรงอะไรอ่ะไอ้คอมเมนต์นึงบอกทรงรองบวชเออกูเอาทรงรองบวชก็ได้ทรงรองบวชด้วย
หัวมันลูกมะพร้าวเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าตบยุคโควิดยุคโควิดนี่ดูตัดผมนี่ถ้าช่างไม่ตัดดีจริงเราไม่มาถึงนี่นะ
ตัดหูออกไปเลยก็ได้
เนี่ยเกิดมาในชีวิตก็เนี่ยเพิ่งเคยตัดผมแบบเป็นแบบ street ของจริงอ่ะนี่ถ้าถ่ายไปข้างๆมีสิบล้อจอดอยู่ด้วยคันหนึ่งเปิดเลยโอ้ยภาพภาพอยู่ดีไหมล่ะเป็นไงให้ดูลมด้วย <laughs> สุดอ่ะเอาบอก undercut แม่งก็งง undercut อะไรของพี่วะทำไมมันไถสองฝั่งว่าเออว่ะกูเป็น undercut ผสมแต่พอคิดไปคิดมาก็เรียกรองบวชดีกว่าเพราะวันนั้นไปลง TikTok ไงเขาถามว่าพี่นี่เรียกทรงอะไรอ่ะไอ้คอมเมนต์นึงบอกทรงรองบวชเออกูเอาทรงรองบวชก็ได้
ไปเดินชนแขนช่างได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันตีนดิกูตัดผมเมื่อคืนเอาดิมาดิกูเอาหน้าม้างแหว่งเลยมาดิ
เอา
D J A E.
ดูซิไหนดูซิ
งานตัดผมมีมอไซค์วิ่งผ่านด้วยไหมโคตรเฟี้ยวอ่ะนี่ไลน์แมนยังไงมามองกูคอแทบหลุดแมนดู
ไอ้สัส
หน้าร้านอ่ะเขาตัดผมหลังร้านเขาขายกัญชาหยอกหยอกหยอก
อืม
ขายจริง
นั่น
อืมตัดไหมลูกตัดตัดทรงนี้ไหมลูก
เอาไหม
ตัดทรงเดียวกับพี่เขาไหม
ตอนนี้ถอยมอไซค์หน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวว่าเฟี้ยวไหม
เฟี้ยวมาก
เอาคล้ายๆได้ผมเนี่ย
ตัดผมริมถนนครั้งแรกเป็นไงเฟี้ยวมีช่างประจำเรานะฮะเขาก็มาตัดที่บ้านกูเลยเฟี้ยวจัด
ไปไหนอะลืมจ่ายค่าตัดผมอะ
เอาลืมจ่ายจ่ายตังค์จ่ายตังค์ก่อน
เออ <chuckles>